เฮ้ย ลืมล้าง คือใหญ่มาก มันใหญ่เกินไปไหมอ่ะ โอ้ยอันนี้ใหญ่จริงไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอ่ะ ไปเจอสตรอเบอรี่จากญี่ปุ่นมา ผมได้มาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แบบลูกใหญ่มาก ผมได้มาเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ แต่ได้มาสองแพ็คเก้าเก้าเก้านะ รสชาติคือแบบเป็นเหมือนสตรอเบอรี่ไทย รสชาติแบบเปรี้ยวหวานอะ หืม สีสันคือสดมาก สตรอเบอรี่จริงปะเนี่ย เดี๋ยวลองกินคู่กับทาจินดูนะ โอ้โห อ้าย ทุกคนดูความฉ่ำ เป็นสตรอเบอรี่ที่แพงแต่ว่ากินแล้วแบบฟิน นี่ โคตรฉ่ำ ดูลูกนี้ดิทุกคน